แดดจะร้อนมากมายขนาดนี้แต่พี่น้องประชาชนของเราสู้แดดสู้ลมอยู่ข้างนอกกันเต็มไปหมดเลย
ที่สำคัญ
ครับ
ขอบพระคุณเจ้าหน้าที่
โอ้
และตำรวจทหาร
ทุกๆส่วน นะ
นะครับโดยการนำของ ทางทหารก็พลตรีรัศรีอินทร์
นะ
นะครับ ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่หก
โอ้โหนำ
มอบหมายให้พันเอกธุรกิจ
กองกำลัง ครับ
ได้ส่วนที่กำลังเจ้าหน้าที่ทหารมทบสองเกตโดยการนำของท่านพันเอกวิชิตภักการุณ
เต็มเลย
รักษาราชการผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่
วันนี้มางาน
ยี่สิบเจ็ด
วัดท่าสะแบงครับ
และที่สำคัญท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่
วันนี้วัน
อ่ะ
พลตำรวจโทสรายุทธสงวนโพไค
เกิดของพระอาจารย์ต้อม
เป็นยังไง
มอบหมายให้พลตำรวจตรีทรงพลบริบาลประสิทธิ์ให้นำเจ้าหน้าที่ตำรวจ
คนเยอะมากครับ
ทุกทุกโรง
ทั้ง
เกินหมื่นครับ
พักมีหมด
ตำรวจ
วันนี้เกิน
เลย
ทหารมาร่วมการอำนวยความสะดวกเรื่องสถานที่จอดรถก็ดี
หมื่น เกินหมื่นครับ
อ่า
ดูแลความเรียบร้อยในงานก็ตาม
คนเยอะมากครับ
ครับ
ขอบพระคุณท่านเหล่านี้ด้วยความเคารพครับ
แล้ววันนี้ครับเขาบอกว่า
ที่ร่มๆเต็มหมดครับ
ทุกๆท่านที่ได้มีส่วนมาร่วม
พอมีที่ยืน แต่ที่นั่งไม่ค่อยมีครับ
ในกิจกรรมงานนี้ เดี๋ยวเราจะมีของที่ระลึกในการแจกกลับไปทุกๆคนแล้วก็ทุกๆท่านนะครับพยายามทนร้อนกันสักนิดหนึ่ง
วันนี้
เห็นว่าบ่นกันร้อนร้อนร้อนเราร้อนกันมาตั้งแต่เช้าแล้ว
พระแจกไม่น่าพอ คนเยอะมากครับ
รอเวลาอีกสักพักหนึ่งคงจะไม่เป็นอะไรเนี่ย
วิหารกำลังสร้าง
เรียกได้ว่าร้อนระอุ
เออ
เพราะว่าวัตถุมงคลวัดท่าสะแบงแจกที่ไรร้อนระอุเพราะว่าแจกช่วงบ่ายกันทุกที
วันนี้วันที่ ยี่สิบสิงหา
เขาบอกว่าการแจกของวัดท่าสะแบงเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นพิธีพุทธาภิเษกรุ่นไหนก็แล้วแต่ทำให้วัดแตกทุกๆครั้งเลย
อ่าเดี๋ยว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 ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกนิดครับพี่ยุทธมหาเบิก
ทำไม ครับ ครับ
กองยาวคณะเจ้าภาพนะครับเป็นทีมคณะลูกศิษย์ของวัดท่าตะแบงเรานะครับ
เออ ล้วนๆเลย
อ่า ใช่เป็นคณะกองยาวนะครับเจ้าภาพทีมทิพมนอ่า
โอ้โห
โอ้โดยการนำของทนายเอทิพ
โอ้โห
ทนายเอ
มล ครับ
ของรถยก
ออกทิพมล
ออกทิพมล
อ่า
ครับ
ใช้บริการรถยกน้องได้นะครับทั่วทั้ง
อ่า
ยก
ทั่วราชอาณาจักรนะครับ
ใช่
อ่าคนบ้านเข้า
ครับ
ใช่
ติดตาจากเองครับของ
เดี๋ยวเขายางไปเบิ่ง
ที่
รถยกร้อยเอ็ดครับ
แบบแบบอยู่หมองหันใดบ่ฮะเขาเขายางไปเบิ่งแบบแบบอยู่หมองหันใดบ่
ที่จอดไม่เป็นระเบียบรถของท่านเคลื่อนอัตโนมัติคือออกรถยก
เบิ่งกันได้บ่
ออกรถยก
นะครับ
จะยกให้เลย
เบิ่ง เบิ่งกันได้
เดี๋ยวขออนุญาตแจ้ง
นะครับ
จังหวะได้กับบ่รวยบ่เคย
ประชาสัมพันธ์นะครับจุดด้านหน้านะครับขออำนวยความสะดวกนะครับให้รถเข้าออกได้นะครับ
ครับ อ่า
วัตถุมงคลนะครับแจ้งนะครับเราจะยังไม่มีการมอบให้กับทุกท่านนะครับอ่า
ยังไม่ได้แจกครับยังไม่ได้แจก
ยังไม่ได้แจกแล้วจุดบริเวณหน้าวัดจะไม่มีนะครับบริเวณหน้าวัดจะไม่มีเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องไปรอเลยนะครับไม่ต้องไปรอ
ฮะ ครับ ไม่ต้องไปรอ
ใช่ครับไม่ต้องห่วงครับอ่าไม่ต้องห่วงครับ
ครับ
เยอะมากครับคนเยอะ
เรามีพื้นที่จัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วแต่ในระหว่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณด้านหน้ากุฏิของพระอาจารย์นะครับไม่ต้องไปยืนรอกันครับ
ครับ ไม่ต้องรอเลยเลย
สวยมากครับ
ไม่ต้องไปยืนรอ
ตรงนี้สวยมาก
ประตูจะไม่มีแจกครับด้านหน้าบริเวณซุ้มประตูจะไม่มีแจก
งานอลังการครับวันนี้
ใครไปรออยู่ตรงนั้นอาจจะเป็นครับอาจจะเข้าแถวช้า ถูกต้องครับ
ที่วัดกำลังปลูกต้นไม้เพิ่มครับ
เห็นด้วยครับก็คือที่ด้านหน้าประตูนี่นะครับ
สีสันสวยงามครับ
ให้นั่งอยู่กับที่อยู่กันระเบียบ
เขาบอกว่าถ้าใครนั่งในระเบียบเรียบร้อยอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ นะครับด้วยความเมตตาของพระเดชพระคุณท่านท่านพระคุณของเรานะเราอาจจะแจกทั่วถึงทุกจุด
เพราะผม เดินเข้าไปดูด้านในนิดๆ
ใช่ครับ
แต่สำหรับทุกๆท่านที่เดินกันให้เพ่นพ่านนะไปเกาะประตูรั้วบ้างไปเกาะประตูอ้าวทางเข้าบ้างเนี่ย
ก็ตอนนี้นะครับ ก็ขอเป็นปฏิบัติไปตามแผนงานที่เราเตรียมนะครับที่เราซ้อมกันไว้
ครับ
กำลังเจ้าหน้าที่นะครับเราเซตเตรียมความพร้อมไว้ทั้งหมดนะครับ
อ่า
สองร้อยนายครับ
สองร้อย
สองร้อยนายนะครับ ในระหว่างนี้นะครับเพื่ออำนวยความสะดวกพื้นที่เปิดพื้นที่ในแต่ละส่วนให้กลับสู่สภาวะปกติครับให้กลับสู่สภาวะปกติครับ
ครับ เออ
ครับก็รอ
พักผ่อนตามอัธยาศัยว่างั้นเลย
ใช่ครับใช่พักก่อนกันตามอัธยาศัยกันก่อนครับในระหว่างนี้ครับ
ครับ เพราะว่า เรายังไม่ได้แจ้ง
ครับ
เวลาที่แน่นอนแล้วก็จุดพิกัดที่แน่นอน
ครับ
นะ
ต้อง
ถ้าทีมงานของเราประชาสัมพันธ์บอกไปว่าจุดพิกัดอยู่ตรงไหน
ครับ
หรือว่า เราจะแจกกันตรงไหนเราจะแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
นะครับ
ส่วนด้านหน้าประตูไม่ต้องไปยืนรอครับรอแดดเฉยๆครับ
ไม่ได้แน่ๆ
ใช่ครับตอนนี้ยังเห็นร่มหลากสีเหมือนเดิมครับ
นะ ครับ
ตอนนี้ยังเห็นร่มหลากสีเหมือนเดิมครับ
เกิดความจริงที่ด้านหน้าประตู
ครับ
งานนี้ไม่มี
ไม่มี
ไม่ได้แจกที่ด้านหน้าประตูนะครับ
ไม่มีแจกด้านหน้าประตู